สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาเที่ยวสุพรรณบุรีนะครับ พอดีแวะปั๊มแล้วก็เห็นไอ้ภูเขาไฟใหญ่ๆนี่นะครับ ตรงสุพรรณบุรี ดีแวะป้ำปตทนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมนะครับว่ามันคืออะไร ก็ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ ข้างในกัน นี่นะครับ พอเข้าปั๊มเสร็จปุ๊บตรงหน้าห้องน้ำนะครับ เห็นเขาทำเป็น ภูเขาไฟอย่างนี้นะครับ ก็น่าสนใจดี ไม่รู้มันคืออะไรเดี๋ยว ขอลองไปดูข้างในหน่อยนะครับ เขาทำอย่างใหญ่เลยเนี่ย ที่สุพรรณบุรีนะครับ ไม่รู้เขาห้ามเข้าหรือเปล่า โอ้อ๋อจำลองหินยอก หินย้อย โอ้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 ทำเหมือน นี่มีเกล็ดทองเกล็ดอะไรด้วยนะครับเนี่ย อ๋อทำเป็นถ้ำหินเยาะหินงอกหินย้อยนะครับ โอ้สวยงามมาก โอ้ ทำเป็นถ้ำจำลองนะครับ ทำจำลองแล้วก็มีหินงอกหินย้อย โอ้มีชั้นสองด้วยอ่ะเดี๋ยวเราไปดูชั้นสองนะครับ เราลองขึ้นไปเลย แต่ก็ไม่รู้เขาห้ามขึ้นหรือเปล่านะครับเพราะว่า ก็ไม่เห็นมีใครมานะ เดี๋ยวลองไปดูกัน นี่นะครับโอ้เป็นอุโมงค์ถ้ำอย่างใหญ่เลยนะครับ อยู่ที่ป้ำปตท ทาง ทางไปชัยนาทนะครับระหว่างอยู่ระหว่าง สุพรรณบุรีกับชัยนาทนะครับ โอ้โอ้ยนี่เป็นถ้ำ โอ้นี่ถ้ำมืด โอ้นี่ โอ้ทำหินงอกหินย้อยอย่างสวยเลยนะครับ อันนี้ น่าจะเป็นปูนครับแล้วก็ แปะด้วย มี เกล็ดเงินเกล็ดทองด้วยนะครับ โอ้ ทำถ้ำจำลองเลยนะครับอันนี้คือชั้นสอง เดี๋ยวเราลอง ไปทางนู้นดู เจ้าของคงจะชอบธรรมชาติมากๆเลยนะครับ แล้วก็ไม่ได้เก็บเงินด้วยนะครับ ขึ้นมาก็ ไม่มีการเก็บเงินยังไงเป็นวิวทิวทัศน์นะครับเดี๋ยวเราไป ชมตรงนี้ดู อันนี้คือชั้นสองนะครับ นี่เห็นป้ายปตทเลยเนี่ย อันนี้เป็นป้ายปตทนะครับ เป็นอยู่ข้างหลังปั๊มนะครับที่ ถ้ำนะครับ ทำถ้ำจำลองไว้โอ้สวย นี่ครับ คงทองทิพย์ อ๋อปั๊มคงทองทิพย์นะครับ เดี๋ยวเราลองขึ้นขึ้นดูบนยอดนู้นนะครับมี มีบันไดขึ้นยอดนู้นด้วยนะครับเดี๋ยวเราเราลอง ขึ้นไปดูนะครับว่ามีอะไรบนยอดนู้น เป็นเหมือนปล่องภูเขาไฟเลยนะครับ ไปเดี๋ยวลองไปดู เขาทำอลังการมากเลยนะครับเนี่ย <laughs> น่าจะหลายล้านนะ ดูทรงแล้วนี่น่าจะหลายล้านเลยแหละ เป็นภูเขาเลยนะครับ ขึ้นมา อันนี้คือชั้นสามแล้วนะครับเป็นชั้นสามชั้นดาดฟ้านะครับ โอ้ อันนี้ก็มีอีกห้องนึง แต่อันนี้ยังทำไม่เสร็จนะครับ มีชั้นสี่อีก ขึ้นให้สุดเลย ไหนๆขึ้นมาแล้ว โอ้แต่ก็จะชันมากชันหน่อยนะครับโอ้เราขึ้นมาถึงปล่องเลยนะครับ ปล่องที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับ อืม นี่นะครับเห็นวิวที่ทิวทัศน์นะครับ โอ้ตรงนู้นเป็น เลี้ยงวัวด้วยนะครับ มีทุ่งนา มีเลี้ยงวัวครับอันนี้คือหลังปั๊ม โอ้เป็นฟาร์มวัวนะครับ ฟาร์มวัวแล้วก็ปล่อยให้ ปล่อยให้เดินกินนะครับกินหญ้ามีหญ้าด้วย มีทุ่งหญ้า ฝั่งนี้เป็น น่าจะเป็นบ้านพักพนักงานของปั๊มนะครับแล้วก็ มันก็เป็นทุ่งนาทางนี้เป็นหน้าปั๊มนะครับ อันนี้คือชั้นสองที่เราเพิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ โอ้เจ้าของเขาทำอลังการมาก ถ้าใครได้แวะผ่านไปผ่านมานะครับทางสุพรรณ อยู่ระหว่าง ทางกลับสุพรรณนะครับ จากสุพรรณ ไปชัยนาทนะครับ ก็แวะเที่ยวชมได้นะครับที่ปั๊มปตท คงทองนะครับ สวัสดีครับ